こんにちはโปเต้ですสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ วันนี้เป็นวันแบรนด์เดียวกับเมื่อวานนี้นะครับผม เมื่อวานนี้คือเจ้าตัวนี้ทิง นะครับผม ซึ่งเป็นแบรนด์จากทางฝรั่งเศสและชื่อว่าแบรนด์ Guerlain นะครับผม คล้ายๆกับแบรนด์ Clarins นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ คนละแบรนด์กันนะครับ Guerlain นะฮะอันนี้ และวันนี้เป็นเซรั่มโดยแท้นะครับ เพราะเมื่อวานนี้เขาเป็นเอ่อเซรั่ม in oil นะครับผม เป็นเซรั่ม in oil แล้ว oil ของเขาเป็น oil เนื้อบางเบาที่ชื่อว่า Watery Oil นะครับ เป็นส่วนผสมของน้ำและน้ำมันที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว และเป็นน้ำมันที่มีเนื้อเบามากนะครับผม แต่วันนี้เป็นเซรั่มของจริงและเป็น biphase serum เจ้าตัวนั้นก็คือทาดาดาดำทอมตัวนี้นะครับ เขาชื่อว่าอะไรเอ่ย เขาชื่อว่า Guerlain Abeille Royale Double R Renew and Repair Serum นะครับผม Double R R มาจาก Renew and Repair นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้เขาเด็ดยังไงนะครับ แล้วก็มีเนื้อสัมผัสและกลิ่นและผลลัพธ์เป็นยังไงกันมาดูไป และในส่วนของสารสกัดหลักนะครับที่อยู่ในเจ้าเซรั่มตัวนี้ และทุกตัวที่อยู่ในไลน์ Abeille Royale นะครับผมก็ได้จากเจ้า Black Bee นะครับ Black Bee ก็คือผึ้งดำผึ้งดำที่อาศัยมีถิ่นอาศัยอยู่ในเกาะอูซองประเทศฝรั่งเศส เกาะอูซองเป็นเกาะที่มีสภาพอากาศบริสุทธิ์สูงติดอันดับโลกนะครับผม และเจ้าผึ้งดำเนี่ยเขาอยู่ในเกาะนั้น และเกาะนั้นมีสภาพอากาศดีมีแหล่งอาหารดีคุณภาพของนมผึ้งเอยของรังผึ้งเอยหรือสารสกัดที่ได้จากเจ้าผึ้งดำเอยย่อมมี high quality อยู่แล้วครับ เป็นคุณภาพเป็นคุณภาพที่สูงมากนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้ผมขอเรียกเขาว่า Double R Serum นะครับผมเขามีประสิทธิภาพยังไงบอกแล้วใช่ไหมว่าเขาก็ได้สารสกัดจากผึ้งดำเป็นหลักนะ และสังเกตเห็นไหมครับว่าเขาเป็น biphase นะครับมี สอง เนื้อนะครับผมและเป็น สอง สี ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับเป็นเซรั่มทั้งคู่นะ ไม่ได้ตัวหนึ่งเป็นเซรั่มตัวหนึ่งเป็น oil เหมือนที่ทุกตัวที่ผ่านมา บอกเลยว่าตัวนี้เจ้มจนมากนะครับ และประสิทธิภาพเพียงคืนแรกคืนเดียว เห็นผล เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงในเรื่องของอะไรอะอะไรอะผลลัพธ์นะครับผม และเดี๋ยวมาดูเรื่องของเนื้อกันก่อน ด้วยเนื้อที่ สอง สีเนี่ยเขาเป็นเนื้อเซรั่มทั้งคู่ใช่ไหม และเซรั่มทั้งคู่เนี่ยเขามีส่วนแตกต่างกันนะ ตัวที่หนึ่งนะครับเป็นอูซอง Black Bee Royal Jelly นะครับก็คือสารสกัดนมผึ้งที่ได้จากเจ้าผึ้งดำในเกาะอูซองนะครับ และตัวที่สองนะครับเป็น Soft Peeling นะครับช่วยเรื่องการ exfoliate ผิว exfoliate ผิวก็คือการผลัดเซลล์ผิว กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนไม่รุนแรงไม่เหมือนกับพวกกรดที่ได้จากผลไม้ที่เป็นพวก เอช เอ บี เอช เอ นะครับผม ตัวนี้เป็น Soft Peeling นะครับผม อ่ะ ในเรื่องของสารสกัดก็มีเพียงเท่านี้แหละ บอกเลยว่าตัวนี้โดดเด่นชูโรงด้วยสารสกัดจาก Black Bee เจ้าเซรั่มสองตัวที่พูดไปเมื่อกี้นะครับเขาทำงานเสริมประสิทธิภาพกันได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ จึงทำให้ผมเนี่ยเห็นผลได้ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับผม คืนแรกเนี่ยจะบอกว่าเกิดขึ้นได้ยังไงไอ้กับการใช้เจ้าตัวนี้ตอนแรกอะซื้อแค่ Youth Watery Oil มา แล้วก็เขาทาง บี เอ เนี่ยเขาก็แถมเอ่อ tester ของเจ้าตัวเนี้ยเป็นซองมาให้ ผมก็เลยบีบใช้นะครับในคืนแรกแล้วมันมาแค่นิดเดียวจริงๆ คือเขาไม่ได้ให้มาเยอะนะ tester สำหรับใช้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ ติดเดียวเลยอะเออ ขนาดติดเดียวคืนนั้นนะเช้ามานะบอกโห ถึงขั้นต้องขึ้นรถไฟไปห้างนั้นแล้วจัดตัวเต็มมานะครับ ตัวนี้เป็นขวด สามสิบมิลลิลิตร นะครับผม ราคาจะสูงกว่า Watery Oil นะครับผม อืม ให้เหอะ เพราะว่าเห็นผลแต่คืนแรกอะมันมันว้าวอะเออ หนักมากแม่เห็นจนถึงขั้นที่แบบ ซื้อ <laughs> เดี๋ยวมาดูเรื่องของเนื้อสัมผัสนะครับ แล้วก็กลิ่นนะครับของเขาเป็นยังไงนะ เป็นหัวปั๊มนะครับ สามสิบมิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตร นะครับผม อ่า นี่นะครับ เห็นเลยว่าเป็นสองเนื้อนะ เนื้อใสๆ ออกน้ำตาลส้มๆหน่อยนะครับ กับเนื้อสีขาว เหลืองๆนวลๆหน่อยนะ เห็นไหมว่าเนื้อก็หยุ่นๆประมาณหนึ่งเบานะ หยุ่นนะครับ มีเนื้อไม่ได้เป็นน้ำนะครับ ค่อยๆไหล มีความหนืดหน่อยนึง เดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อเขาหนักแค่ไหนนะ โหกลิ่น Guerlain อะให้เป็นเลยนะ เรื่องกลิ่นนะ อย่ามาท้าทายอำนาจมืดนะว่า Guerlain เนี่ยแบบโหกลิ่นห่วยแตกบอกเลยว่าไม่มีคำนั้นนะ ไม่มีจริงๆทุกตัว ดีเยี่ยมกลิ่นดีเยี่ยม นี่ขนาด warm cream ในมือนะ เนื้อซึมหายไปแล้วอะ ซึมไวมากเลยครับ จะบอกเลยว่าซึมไวมากจริงๆอะ เออ แต่เนื้อไม่ได้เบานะ บอกเลยเนื้อ เนื้อหนักกว่า Youth Watery Oil นะครับผม แต่ซึมไว นะครับ คนผิวแห้ง happy แน่ๆนะครับ แต่คนผิวผสมถึงผิวมันอย่างผมเนี่ยจะบอกเลยว่า ใช้ได้แต่ต้องน้อยนะครับ แต่ถ้าคุณนอนห้องแอร์นะ คุณจัดเต็มไปได้เลยครับ เต็มประสิทธิภาพ เพราะว่าซึมไว ซึมไวดีเยี่ยมเลยครับ ข้อนี้นะฮะ กลิ่นก็ดีเยี่ยมมากหอมแบบ สดชื่น แอลกอฮอล์ไม่มีนะครับ มีแต่น้ำหอมนะครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ว่าเขาให้ผลลัพธ์ที่ดียังไงเพียงคืนเดียวที่ผมประทับใจเนี่ย ใช้นิดเดียวใช้ครั้งแรกใช้ครั้งเดียวแล้วประทับใจถึงขั้นต้องเช้าตื่นมาไปจัดออกมาเลยเนี่ย เฮ้ยมันย่อมไม่ธรรมดานะครับผมไม่ธรรมดาจริงๆ จะบอกว่าหนึ่งอ่ะเช้าตื่นมาในวันนั้นเนี่ยความชุ่มชื้นล่ะดีกำลังดีดีเยี่ยมนี่ผิวมันยังชมเลยนะว่าดีสองนะครับเรื่องของผิวเรียบเนียนนะครับเฮ้ยมันเนียนมันเกลี้ยงอ่ะเออมันทำให้ดูแบบผิวสุขภาพดีครับอิ่มฟูนะครับผมแล้วก็เรื่องของความกระจ่างใสเฮ้ยหน้ากระจ่างใสขึ้นแต่ไอความกระจ่างใสเนี่ยคิดว่าเป็นอะไรอ่ะผลลัพธ์จากตัวอื่นๆที่ใช้มาก่อนหน้านั้นด้วยนะครับแล้วช่วยๆกันส่วนตัวนี้ใช้ต่อไปอีกสิบวันนะครับโดยใช้คู่กับไอ้ Youth Watery Oil นะครับสองตัวนี้รวมกันนะสิบวัน เฮ้ยหน้าเป๊ะ หมดข้อกังขาใดๆเลยนะแบบหน้าออร่ามากหน้าผิวดีสุขภาพดีเรียบเนียนนะครับผมเออเรื่องของอืมริ้วรอยริ้วรอยเนี่ยตื้นขึ้นนะครับริ้วรอยตื้นขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้นไหมรูขุมขนกระชับขึ้นแต่สู้เจ้า Clarins Double Serum ไม่ได้อันนั้นรูขุมขนกระชับแน่นกระชิดยิ่งกว่าเอออันนี้ช่วยได้แต่ไม่ได้แบบวึบเท่ากับตัวนั้นเออช่วยได้นะอืมรวมๆคือให้ผิวที่แข็งแรงนะครับตัวนี้นะให้ผิวที่แข็งแรงมีผิวเนียนนุ่มสุขภาพดีนะครับผมลดริ้วรอยตื้นๆได้นะครับกระชับรูขุมขนได้นิดนึงช่วยให้ผิวหน้าผ่องนะครับช่วยคือยังไงให้ความกระจ่างใสกับผิวหน้าได้ดีเยี่ยมเลยครับอันนี้คือเจ้าตัวนี้สิ่งที่โดดเด่นก็คือเห็นผลไวทั้งหมดเห็นผลไวคืนแรกจับสำหรับใครที่อยากจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ไปหาตัว test ก่อนนะครับที่เคาน์เตอร์หรือถ้าใครมีเพื่อนที่ใช้อยู่เนี่ยก็ยืมเพื่อนมาใช้ดูก่อนโดยป้ายหลังหูหลังแขนนะครับแล้วสังเกตอาการนะครับในสามสิบนาทีนั้นเนี่ยเรามีอาการคันแสบร้อนหรือเป็นปื้นเป็นผื่นหรือเปล่านะถ้ามีให้รีบไปล้างออกนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวนี้ราคาสูงมากนะฮะสูงมากอันนี้บอกกันตรงๆเราไม่ขายฝันนะครับแต่ในราคาที่สูงมากเทคโนโลยีเขาดีมากและเป็นเซรั่มตัวคู่นะครับไม่ได้เป็น oil และเซรั่มหรือไม่ได้เป็นแบบน้ำและเซรั่มนะนี่คือเซรั่มขาคู่เตะขาคู่ใส่หน้าฟาดหน้ามาอย่างจัดเต็มนะครับเข้มข้นสุดเห็นผลได้ตั้งแต่คืนแรกไงนะแล้วก็ถ้าใครมีอาการที่แพ้นะครับผิวแพ้ง่ายนะครับตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์แต่มีน้ำหอมนะครับและถ้าเกิดแพ้ง่ายเนี่ยก็ต้องเช็คให้ดีด้วยนะเพราะตัวนี้เป็นสารสกัดจากผึ้งนะครับมันก็จะมีเรื่องของรังผึ้งน้ำผึ้งละอองเกสรดอกไม้ใดๆนะครับก็จะทำให้แพ้ง่ายหรือเปล่าต้องไป test ก่อนนะเออสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบนะครับกดแชร์ได้เลยนะครับไม่ว่าคลิปไหนๆก็ช่วยผมแชร์หน่อยนะแล้วก็วันนี้ต้องจากกันไปก่อนรบกวนกดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทิ้งให้เป็นกำลังใจสำหรับการลุกขึ้นมาทำคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับผมขอบคุณมากนะครับวันนี้บ๊ายบายลาไปก่อนนะไซโยนาระ